โอ้โห ผมเจอปัญหาแล้วครับ นี่ครับ ต้นฝรั่งครับหักครับ ไม่ได้เดินจุดนี้มาสามวันได้นะครับ กลับเจอต้นฝรั่งหักนะครับ นี่ครับร่องรอยการหักก็คือ นี่ฮะ ดู แมลงที่ตัวเล็กๆครับคล้ายๆมอดครับมันชอบกัดนะครับ ซึ่งปกติผมก็จะเดินดูนะฮะแต่ไม่เห็นว่ามันมีการ เจาะในส่วนของลำต้นนะครับอันนี้เห็นชัดเจนครับนะฮะ แล้วเพิ่งเหี่ยวน่าจะประมาณสัก อาจจะ สองวันที่แล้วครับ เนี่ยใบบางส่วนก็ยังเขียวอยู่นะครับ เนี่ยดูการกัดของเขาครับ ซึ่งถือว่าเป็นศัตรูในส่วนของต้นฝรั่งครับ ที่ผมยังหาวิธีกำจัดไม่ได้นะครับ ปกติครับผมก็จะเดินดูในส่วนของต้นนะครับว่ามันจะมีขุยอย่างนี้ไหมครับ ถ้ามีก็แสดงว่ามันจะมีตัวมาเจาะอยู่นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาไม่เจอนะครับก็ยังเห็นต้นเป็นปกตินะครับแต่อาจจะเห็นว่าใบมันเหี่ยวเฉามั่งครับผมก็เปิดน้ำรดแค่นั้นเองครับ ถือว่าเป็นแมลงที่ป้องกันยากมากครับ เพราะเราไม่เห็นตัวมันครับมันเจาะเมื่อไรเราก็ไม่รู้ครับ แล้วเราก็ฉีดยาป้องกันไม่ได้ด้วยครับ ถือว่าเป็นแมลงที่เป็นศัตรูพืชที่อันตรายสุดครับ แล้วมองไม่เห็นอ้าว ผมว่าแล้ว นี่ครับ มีร่องรอยอีกแล้ว แต่เขาเจาะตรงไหนแค่นั้นเองฮะ ไม่เจอครับ ขุยมันอยู่ตรงนี้เยอะอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเจอแล้วครับเนี่ยฮะ รูนี่ครับเนี่ย ใช่หรือเปล่า ต้องลองแย่ดูครับ อ้าวใช่จริงด้วยครับ นี่ฮะ ถึงบอกว่า เป็นแมลงที่ป้องกันยากมากครับเพราะเนื่องจากว่าเราไม่รู้นะครับว่าเขามาเจาะตั้งแต่เมื่อไหร่ครับนี่ฮะร่องรอยแทบไม่เห็นครับ แล้วอันนี้เล่นเจาะในส่วนของโคนต้นนะครับถ้าเจาะปุ๊บต้นนี้ตายครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ มาเจอทันหรือเปล่าไม่รู้ครับผมก็ เอายาฆ่าแมลงอัดครับที่ต้นครับ โอ้ยเกินแล้วครับเมื่อกี้ผมฉีดตรงนี้ครับ มันขึ้นมาตรงนี้ครับ โอ้โหจริงๆนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูนะครับ มันออกรูนี้ครับ ต้นนี้สาหัสครับนี่ฮะ ทะลุเลยครับ แต่ต้นมันไม่เหี่ยวนะครับผมสงสัยว่าต้นไม่เหี่ยวนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้ครับแล้วรู้วิธีการป้องกัน นอกจากวิธีที่ผมไม่เห็นคือเป็นขุยแล้วครับก็ยังไงช่วยแนะนำได้ครับกับวิธีการป้องกันต้นฝรั่งครับถูกไอ้เจ้าตัวแมลงกัด แกนต้นครับ